ประเภทชุมชนเศรษฐกิจพอเพียง
พื้นที่ของเราทั้งอยู่ ตำบลกระบี่ใหญ่อำเภอเมืองกระบี่จังหวัดกระบี่นะครับเป็นพื้นที่ติดอยู่ปากน้ำก็จะเป็นอุปสรรคในการปลูกพืชเลี้ยงปลาผมก็เลยมีแนวคิดขุดคูระบายน้ำ สร้างฝายชะลอน้ำเพื่อกักเก็บน้ำไว้ใช้เราก็ใช้น้ำในการปลูกพืชนะครับตอนแรกเริ่มต้นก็ไว้ใช้ในครัวเรือนปลูกเศรษฐกิจพอเพียงแบบครัวเรือนนานไปก็ได้ขยายขึ้นมาปลูกแบบชุมชนขึ้นมานะครับชีวภาพทั้งหมดเลยนะครับเราจะไม่ใช้สารเคมีในการฉีดฆ่าแมลงนะครับเราจะได้ลดค่าใช้จ่ายนะครับลดค่าใช้จ่ายและเพิ่มรายได้ให้กับ ชุมชนของเราหรือว่าแม่บ้านและตำรวจของเรานะครับมีแนวคิดปลูกตัวอย่างที่กินกินทุกอย่างที่ปลูกนะครับตั้งแต่เริ่มต้นนะครับนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงนะครับมาใช้กองร้อยตำรวจตระเวนชายแดนที่สี่หกของเรา
เดี๋ยววันนี้นะครับเดี๋ยวจะพาไปดูว่าโครงการเศรษฐกิจพอเพียงของกองร้อยตำรวจตระเวนชายแดนที่ สี่สองหก เนี่ยพิเศษกว่าที่อื่นยังไงเดี๋ยวไปชมกันเลยครับ น้ำหมักชีวภาพนะครับเพื่อใช้ในโครงการเศรษฐกิจพอเพียงของกองร้อยตำรวจตระเวนชายแดนที่ สี่สองหก นะครับ
มาสาธิตการทำปุ๋ยจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงอัตราส่วนนะครับกะปิหนึ่งช้อนโต๊ะนะครับใช้น้ำปลาอีกแปดช้อนนะครับต่อไปเป็นไข่นะครับใช้สี่ฟองทำส่วนผสมให้เข้ากันเข้ากันดีแล้วนะครับเดี๋ยวจะได้ ผสมนี่คือ น้ำจากบ่อปลานะครับบ่อปลาของเราแล้วก็ บ่อบัวนะครับใช้เพียงหนึ่งช้อนนะครับ เมื่อทำเสร็จแล้วเราก็ปิดฝาเขย่าแล้วก็นำไปตากแดดใช้งานของจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนี้ สิบห้าวันก็ใช้ได้
เราใช้น้ำหมักชีวภาพเนี่ยสำหรับผักทุกอย่างที่ปลูกนะครับ
ไก่เนี่ยนะครับเป็นไก่พื้นเมืองนะครับเป็นในเชิงเลี้ยงเชิงอนุรักษ์
ทางกองร้อยนะครับได้มีผลิตภัณฑ์น้ำผึ้งช้างศึกนะครับ หลังจากการใช้น้ำหมักนะครับผักของเราเนี่ยก็ สวยงามนะครับ
ที่นี่ เรากินทุกอย่างที่ปลูก เราปลูกทุกอย่างที่กิน
ครับและนี่ก็คือผลผลิตจากโครงการเศรษฐกิจพอเพียงของชุมชนเศรษฐกิจพอเพียงกองร้อยตำรวจตระเวนชายแดนที่ สี่สองหก ครับเพราะที่นี่เราปลูกทุกอย่างที่กินและเราก็กินทุกอย่างที่ปลูก